สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถดูได้จากราศีนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายนโดยประมาณค่ะ เป็นการอ่านดาวจรหรือว่าภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมก่อนส่งท้ายปีค่ะ ถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณ ที่ต้องแยกคลิปส่งท้ายต่างหากนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะมีดาวขยับย้ายหลายดวง ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีที่มีความเข้มข้นแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะคะจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าจะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวง นั่นก็คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคาร แต่ก็ยังคงมีดาวที่เดินผิดปกติอยู่ด้วยค่ะ นั่นก็คือดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธ และสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ ช่วงท้ายคลิปจะมีเกร็ดความรู้ EP 1 เรื่องของวิชาทักษะเอามาลงให้ฟังกันค่ะ อาจจะเคยได้ยินนะคะ ว่าดาวเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินี แต่อาจจะยังไม่ทราบความหมายที่มาที่ไปหรือว่ามีความสำคัญอย่างไร คุณจะได้ทราบในเกร็ดความรู้เรื่องของทักษะช่วงท้ายคลิปนี้ค่ะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้อยู่ที่ภพสุภะแล้วนะคะ เพราะว่ามีดาวกุมร่วมกันถึง3ดวง ยังคงอยู่ในวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพิ่งจะผ่านช่วงแรกกันไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนหน้านี้ เดี๋ยวลองดูที่ช่วงที่2ค่ะ จะเริ่มวันที่1ธันวาคมนะคะ ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพมรณะ การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง แต่ละคนเรื่องราวจะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ จบความสัมพันธ์เก่าหรือว่าเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ บางคนมีเหตุให้คุณจะต้องห่างหรือว่าจากครอบครัวไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางคนย้ายถิ่นฐานนะคะ ย้ายที่อยู่ไปเลยก็ได้ เปลี่ยนสังคมคนรอบข้าง คนเก่าไป คนใหม่มา ช่วงที่2นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะคะ คู่ศัตรูที่เขาส่งกำลังถึงกัน ตอนนี้อยู่ในภพเรือนที่มีความผันผวนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้ความหมายของดาวดวงอื่นกันนะคะ เราอยากให้คุณรู้จักตัวตนของคุณให้ดีซะก่อน ดาวพฤหัสนะคะ นอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ภพที่10นะคะ เรื่องของอาชีพการงาน ถือว่าเป็นความมั่นคงของชีวิตอีกหนึ่งภพเรือน ดาวเข้ามาอยู่ในภพกดุมภะนะคะได้มาตรฐานเป็นราชาโชค หลุดพ้นจากการกุมร่วมกันกับพระราหูตั้งแต่ 17 ตุลาคมเป็นต้นมา ตอนนี้นะคะที่แน่ๆคุณน่าที่จะรู้สึกมีกำลังใจที่ดีขึ้น แต่ว่ายังไม่มีแรงขับเคลื่อนกันเท่าที่ควรค่ะ ยังคงทำทุกอย่างแบบประคับประคองกัน ต้องใจเย็นๆนะคะต้องรอให้ดาวประจำตัวกลับมาเดินหน้าเป็นปกติก่อนค่ะจึงจะสามารถรับรู้ได้ถึงอานิสงส์ที่ดี นั่นก็คือหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะแต่ว่าดาวที่เขาหยุดนิ่งหรือว่าอยู่เฉยๆก็ใช่ว่าเขาจะไม่ทำหน้าที่ค่ะ นอกจากจะไม่สามารถส่งกำลังผลักดันคุณได้แล้วนะคะตรงกันข้ามความรู้สึกท้อแท้หรือว่าถดถอยก็อาจจะเข้ามาแทนที่ได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคน ตรงนี้นะคะเราอยากให้คุณฟังกันแบบใจเย็นๆก่อนค่ะอย่าเพิ่งถอดใจกัน เรามีเหตุผลนะคะที่เราพูดประเด็นนี้ ให้คุณลองสังเกตตัวคุณเองกันแบบง่ายๆย้อนความกันสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้คุณเห็นภาพอะไรบางอย่าง ตั้งแต่ที่พระราหูเลิกค้นทรัพย์คุณตั้งแต่ 17 ตุลาคมเป็นต้นมา เหลือเพียงดาวพฤหัสเพียงดวงเดียวนะคะในภพการเงิน ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีค่ะ ถ้าอ่านตามความหมายนะคะของภพเรือนแบบพื้นฐานตามตำราเลยนะคะ อาชีพการงานของคุณช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ต้องเป็นเงินเป็นทอง คุณจะสามารถพาตัวเองไปอยู่ในโอกาสต่างๆนะคะที่จะทำให้คุณมีแหล่งรายได้เพิ่มโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใคร พอมาถึงตอนนี้นะคะเราต้องหันกลับมาถามพวกคุณแล้วค่ะว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า หรือว่าคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินแตกต่างอะไรจากช่วงที่ดาวกุมร่วมกับพระราหูหรือยัง และที่แน่ๆนะคะไม่ว่าคุณจะได้ฟังการตีความจากที่ไหนทุกสำนักค่ะย่อมที่จะต้องให้น้ำหนักไปในทางที่ดีทั้งสิ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตมันดีขึ้นจริงแค่ไหน เรากำลังจะชี้ให้คุณเห็นภาพนะคะว่าในขณะที่ดาวประจำตัวของคุณอ่อนกำลัง การเงินหรือว่าโอกาสที่คุณควรจะได้มันสามารถหลุดลอยได้ค่ะ บางคนเห็นโอกาสอยู่ตรงหน้าก็ไม่สามารถที่จะไขว่คว้าได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะที่มีการแข่งขันมีคู่แข่งทางธุรกิจ มันจะดูเป็นเรื่องยากไปเลยทันทีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะที่เราพูดเราไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณไปเสียดายสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันกัน และในอีกความหมายหนึ่งนะคะเรามองว่าความคิดเห็นของพวกคุณตอนนี้อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอยากจะออกไปจากสภาวะที่เป็นอยู่ อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจะรูปแบบไหนก็ช่างเถอะฉันเบื่อสภาพที่เป็นอยู่ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่ว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ และก็ไม่แปลกเช่นกันค่ะเพราะนี่คือภาวะของดาวประจำตัวที่ไม่มีแรงขับเคลื่อนตัวเอง คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถรีบเร่งหาผลสำเร็จได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ จะบอกให้ว่าเป็นเหมือนกันหมดนะคะ ถ้าคุณฟังลัคนาราศีเมษที่เป็นลัคนาของดวงเมืองดวงโลก แถมตอนนี้ทักษะจรของดาวพฤหัสที่ดวงเมืองดวงโลกก็เป็นกาลกินีค่ะ ตั้งแต่เมษายนปีนี้ไปจนถึงเมษายนปีหน้า คุณจะได้ทราบนะคะ ว่าคนที่เขาตกอยู่ในที่นั่งเดียวกันกับคุณก็ยังมี ถือว่าตรงนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังค่ะ เจตนาที่เราพูดประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะสื่อให้คุณเห็นอานุภาพของดาวประจำตัวของคุณค่ะ คุณจะได้ยินเราพูดบ่อยนะคะ ว่าดาวเดินผิดปกติ แต่ว่าอาจจะยังนึกภาพไม่ออกกัน เราพูดตรงนี้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะสื่อให้คุณเห็นว่ามันสำคัญ เกณฑ์นี้มันเริ่มตั้งแต่ 29 สิงหาคมเป็นต้นมา คุณจะรู้สึกว่ามันหนักหน่วงมากเป็นพิเศษในเรื่องของความคิดค่ะ อยากให้คุณจำความรู้สึกนี้เอาไว้นะคะ เพื่อในอนาคต เมื่อใดที่มีการเตือนเรื่องของการเดินผิดปกติของดาว โดยเฉพาะดาวประจำตัว เราอยากให้คุณจับประเด็นนี้ให้มากเป็นพิเศษค่ะ อย่าฟังกันเพลินนะคะ เพราะว่าปีหน้าก็จะมีช่วงที่ดาวพฤหัสเดินผิดปกติแบบนี้อีกเช่นกัน บางส่วนเราจะพูดให้ฟังในคลิปภาพรวมปี 2567 แล้วก็จะพูดอย่างละเอียดนะคะกับคลิปช่วงเดือนเมษายนที่ดาวพฤหัสย้ายปีหน้า ไหนๆก็พูดเรื่องของการเงินแล้วนะคะ เราขอเพิ่มเติมในส่วนของการลงทุนไว้หน่อย ถ้าคุณมีการลงทุนในรูปแบบของหุ้น หรือว่าความผันผวนของเงินตราต่างประเทศนะคะ คุณต้องคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ตรงนี้เราอ้างอิงมาจากดวงเมืองดวงโลกค่ะ ที่เราทำของลัคนาราศีเมษไปก่อนหน้านี้ เศรษฐกิจวงกว้างนะคะ จะมีความผันผวนมาก อันเนื่องมาจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อ หลายๆประเทศจะเริ่มระแวดระวังกันค่ะ เรื่องของการนำเข้าส่งออกนี่จะได้รับผลกระทบชัดเจน ตรงนี้คุณก็ไม่ควรประมาทนะคะ ถ้าการลงทุนของคุณมีความเกี่ยวข้องกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ควรลดการลงทุนประเภทที่มีความเสี่ยงสูงลงค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นกระจายการลงทุนแทนนะคะ อย่าไปทุ่มกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าทางที่ดีที่สุด มีเงินสดไว้เก็บเงินสดไว้ปลอดภัยกว่า โดยเฉพาะคุณนะคะ มีดาวเสาร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการลงทุนอยู่ในภพวินาศ ยิ่งต้องระวังเรื่องนี้ให้มากเป็นพิเศษค่ะ และถ้าถามว่าตรงนี้มีข้อดีอะไรบ้างไหม มีอยู่นะคะ ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ ดาวอังคาร เป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ ก็ย่อมที่จะต้องมีข้อดีอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ว่าไม่สามารถเอามาหักล้างอิทธิพลของดาวพฤหัสได้ค่ะ อานิสงส์ตรงนี้นะคะ เรามองว่าน่าจะไปส่งเสริมในเรื่องที่คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้พัฒนาศักยภาพด้านใดด้านหนึ่งสักอย่าง เป็นลาภผลที่ได้จากผู้อื่นค่ะ เป็นผู้หยิบยื่นให้ แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย เพราะว่าเรื่องของผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ และสำหรับเรื่องของความรู้สึกนะคะที่มันไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือว่าท้อถอย พยายามฝืนนะคะคุณต้องหาจุดสนใจอะไรใหม่ๆค่ะหากิจกรรมทำหาเรื่องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะมาแทนที่ความรู้สึกในทางลบแทน เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณไม่ธรรมดากันนะคะต้องบอกให้รู้ไว้ ประธานดาวฝ่ายดีนะคะเวลาที่เขาส่งผลดีก็จะให้ผลแบบเห็นภาพเห็นผล หรือว่าช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาจากดาวที่ส่งผลเสีย ตรงนี้นะคะคุณต้องลองฝึกสังเกตตัวเองดู ช่วงนั้นนะคะพวกคุณก็จะมีแรงขับเคลื่อนที่ดีกันทำอะไรก็จะเหมือนลงล็อกกันไปซะหมด แต่เวลาที่เขาเสื่อมนะคะเวลาที่เขาถดถอยก็จะส่งผลแบบที่พวกคุณเป็นกันอยู่นี้แหละค่ะ ความเป็นราชาโชคก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร คิดอ่านทำอะไรกันก็จะดูติดขัดไปซะหมด รู้จักดาวประจำตัวกันดีแล้วนะคะฉะนั้นถ้ามีการพูดถึงเรื่องของการเดินผิดปกติของดาวอีกนะคะคุณควรทำทุกอย่างที่จำเป็นให้ได้มากที่สุดค่ะก่อนที่เขาจะเข้าสู่โหมดของการเดินผิดปกติครั้งต่อไป ไปต่อกันที่ดาวอังคารนะคะกลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ มีผลต่อเนื่องไปเกือบถึงสิ้นปีค่ะ ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นมงคลต่างๆโชคลาภความสำเร็จที่พึ่งที่อุปถัมภ์นะคะศาสนาความเชื่อความศรัทธา การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าได้พัฒนาความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง การเดินทางไกลค่ะ ความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างชาติต่างภาษา กฎหมายความยุติธรรมการมีชื่อเสียง นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ ในภพเรือนนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นโอกาสบางอย่างค่ะ หรือคุณซุ่มฝึกฝนอะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะช่วงนี้ก็อาจจะได้นำความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น สังคมการติดต่อผู้คนของคุณจะกว้างขวางมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไม่ว่าจะระยะใกล้หรือว่าไกลก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ทำบุญไหว้พระนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือไม่ก็มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ อาชีพการงานนะคะที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ ช่วงนี้ผลงานของคุณก็จะเริ่มเป็นที่รู้จักนะคะเริ่มมีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น และก็ยังคงมีดาวอาทิตย์นะคะดาวคู่ศัตรูที่เขายังคงเกาะติดกันไปด้วยตลอดทาง จุดนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ถ้าจะมีสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ก็จะต้องมีเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเป็นไปได้กับทั้งตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัว หรือไม่ช่วงนี้ร่างกายก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควร หรือไม่ก็จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนที่เขามีตำแหน่งมีอำนาจสูงกว่า ผู้ใหญ่นี้ก็สามารถเป็นไปได้ทั้งผู้ใหญ่ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานนะคะ ถ้าเขาไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ต้องมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งค่ะเรื่องของความคิดเห็น หรือว่าถ้าใครนะคะกำลังมีปัญหาต่อสู้คดีความ ช่วงนี้อาจจะมีความยุ่งยากมากพอสมควรนะคะ ระวังที่จะมีการวิ่งเต้นอะไรกันอยู่เบื้องหลัง แต่ก็พยายามค่ะทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้ก่อน แต่มันจะดูยากไปหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะสำหรับภพเรือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรม และในอีกความหมายหนึ่งค่ะ คุณอาจจะกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผย กำลังเรียนรู้อะไรที่เป็นความสามารถเฉพาะทางบางอย่างก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เรียนรู้ หรือว่าได้ทำในสิ่งที่คุณยังไม่ถนัด ดาวอาทิตย์นะคะ นอกจากเขาจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาแล้ว ก็ยังหมายถึงความท้าทายใหม่ๆค่ะ การค้นพบความถนัดหรือความสามารถในด้านอื่นๆก็เป็นไปได้ แต่ว่าทุกอย่างนะคะล้วนแล้วมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ แต่มันจะมีความยากอยู่2แบบนะคะ ยากแบบที่ส่งเสริมกับยากที่เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นปัญหามันก็จะมีความยืดเยื้อหน่อยค่ะ เพราะว่าดาวสองดวงนี้นะคะเขาเดินร่วมกันมาตั้งแต่เดือนกันยายน แล้วก็เกณฑ์นี้ก็จะอยู่ยาวไปเกือบถึงสิ้นปี ซึ่งที่จริงแล้วนะคะภพเรือนนี้ที่จริงคุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เช่นว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานยากๆแต่ว่ามีความสำคัญให้ทำก็ได้ค่ะ เรื่องของความคิดเห็นที่ขัดแย้งก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องของความสามารถในเนื้องานของคุณก็อีกเรื่องหนึ่ง หรือว่าถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไกลนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้น ช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังนะคะ ที่จะไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางไว้หน่อย ตั้งแต่เรื่องของการทำวีซ่าเลยก็ได้ค่ะ เช่นว่าอาจจะมีความยุ่งยากในการเตรียมเอกสารนะคะ มันจะต้องมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ หรือไม่ก็ต้องระวังของหายระหว่างการเดินทาง มาดูเนื้อหาในส่วนของดาวพุธนะคะ เพิ่มเติมกัน ดาวอีกหนึ่งดวงที่เขากุมร่วมกันนะคะ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีดาวกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ฉะนั้นช่วงปลายปีนี้นะคะ จะมีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธที่เข้าสู่โหมดของการจำศีล อานิสงส์ของดาวสองดวงนี้นะคะ ส่งผลได้ไม่เต็มที่ และในบางเรื่องคุณอาจจะต้องระวังเพิ่มเติมด้วย ดาวพุธมาจากภพพันธุแล้วก็ปัตตนิ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้คนนะคะ ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทุกสถานะค่ะ แต่ว่าจะเน้นไปที่เพศตรงข้ามเป็นหลัก และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านนะคะ คนในครอบครัว คนโสด ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของการคบซ้อนไว้หน่อยค่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนได้ คุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่พร้อม หรือว่าฝ่ายตรงข้ามไม่พร้อมก็เป็นไปได้หมด มีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีคนคบคนคุยอยู่แล้ว พระราหูเขาก็อาจจะส่งบททดสอบในเรื่องของศีลธรรมเข้ามา ยังไม่พ้นนะคะ ช่วงของการที่จะถูกพระราหูลองใจ หรือว่าคู่รักที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดความสัมพันธ์ หรือว่าห่างกันไปค่ะช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณยังคงมีวาสนาต่อกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าหรือกรรมเก่าก็ตาม ในภพเรือนนี้นะคะ คุณสามารถหวนคืนกลับมาใหม่ได้ ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ละคู่ไม่เหมือนกัน หรือไม่นะคะ คู่ครองก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายแบบกระทันหัน หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ ฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะคะ กับเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะสถานะไหน ย่อมที่จะต้องมีเรื่องให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจพอสมควร หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ถ้ามีการทำอะไรร่วมกับใคร ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคู่หุ้นส่วนของคุณ คุณก็ไม่ควรประมาทค่ะ ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่านำความขัดแย้งบางอย่างมาสู่คุณได้ อย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใด ๆ ให้ใครค่ะ สามารถนำความเดือดร้อนกลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง เวลาที่ดาวเขาอ่อนกำลังนะคะ ต่อให้เขาจะอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็สามารถส่งผลผิดเพี้ยนไปได้ และสำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะพึ่งพาญาติพี่น้องได้ยาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าตรงนี้จะไม่เอาไปใช้ในการตัดสินอะไรใคร เพราะว่าเป็นการเดินผิดปกติของดาวแค่ชั่วคราวค่ะ จะเอาไปตัดสินคนว่าคนนั้นดีมากดีน้อยไม่ได้นะคะ ที่เราพูดประเด็นนี้เพราะอยากให้คุณลดความคาดหวังจากคนรอบข้างค่ะ สักชั่วคราวนะคะในช่วงเวลานี้อย่าไปคาดหวังกับคนเยอะ เพราะว่ามันจะมีความไม่ได้ดั่งใจซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าถ้าคนคนนั้นเขานิสัยไม่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรกับใคร ก็จะเป็นเรื่องของการถูกอิจฉาริษยาค่ะ ถูกพูดถึงในด้านที่ไม่ดี หรือว่าทำให้คุณถูกเข้าใจผิดก็เป็นไปได้ เพราะว่าคุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงกันอยู่นะคะ คุณต้องพิจารณาเรื่องของคนรอบข้างกันให้ดี เพราะว่าถ้าดาวเขากลับมาเดินเป็นปกติ มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้อีก และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับนายหน้านะคะ ขายบ้านขายรถขายที่ดิน ช่วงนี้ก็อาจจะขายได้ยากสักหน่อยค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ มันค่อนข้างที่จะถดถอย จากที่ควรจะดีนะคะ มันก็ไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ โดยเฉพาะของใหม่ป้ายแดงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของมือสองหรือว่าเป็นงานซ่อมแซมงานรีโนเวทอันนี้จะดีกว่า อิทธิพลในด้านลบนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไป เราก็ต้องหาวิธีการหลบหลีกแล้วก็ตั้งรับให้ดีค่ะ ปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์นะคะ กลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะ ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับการจบค่ะ การเลิกลาการหย่าร้าง ความพลัดพรากการสูญเสียนะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเจ็บไข้ไม่สบาย ทรัพย์สินมรดกความขัดแย้งแตกแยก สถานะการเงินของคู่ครองนะคะ การเดินทางไกล ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าการจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง ดาวเขาจะอยู่ในภพเรือนนี้นะคะวันที่ 1 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม แล้วก็มีดาวพฤหัสนะคะที่เล็งอยู่ในภพกดุมภะ อีกหนึ่งภพเรือนของดาวศุกร์นะคะที่จะได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรไปด้วยนั่นก็คือภพสหัชชะ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองของดาวศุกร์ค่ะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะตรงที่รัศมีของดาวเขาส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู สรุปแล้วนะคะดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวงนี้ยังคงได้รับอิทธิพลในทางลบแทรกแซงอยู่ และตรงนี้เราก็จะตีความควบคู่ไปกับอิทธิพลของดาวมฤตยูและก็พระเกตค่ะที่เขามีอิทธิพลกับดาวศุกร์ในช่วงเวลานี้ การเปลี่ยนแปลงช่วงที่2ของพวกคุณอยู่ตรงนี้นะคะแต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้นี่มีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกกันมากเลยค่ะ มีทั้งบ่มเพาะปัญหามีทั้งเรื่องให้ต้องวิตกกังวล คุณอยู่ในจุดที่กำลังรับมือกับความรู้สึกของตัวเองกันอยู่นะคะหลายๆคน แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ เกณฑ์ของการที่คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างนะคะ อะไรที่มันยังไม่ได้ข้อสรุปหรือว่ามีความค้างค้างเดี๋ยวมันจะได้ข้อสรุปในช่วงเวลานี้ค่ะ ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม บางครั้งนะคะการจบการจากไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่เสียหายเสมอไปนะคะสำหรับบางคนนี่เหมือนเป็นการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำ เพราะว่าความหมายของความเป็นเกษตรในภพเรือนนี้นะคะการที่คุณจะได้อะไรจากภพเรือนนี้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะ เช่นว่าได้ทรัพย์สินมรดกแต่คุณจะต้องแลกมากับการสูญเสียหรือไม่ก็ต้องผิดใจกันกับพี่ๆน้องๆบางคน ได้ค่าเลี้ยงดูบุตรจากการฟ้องร้องชนะคดีความ หรือว่าได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งนะคะแต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรักที่ไม่คู่ควรไป บางคนตัดสินใจออกจากงานที่กดดันนะคะเพื่อแลกกับความสบายใจ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองล้วนๆเลยค่ะ ว่าใครจะให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีหรือว่าเสียมากกว่ากัน เพราะว่าความหมายของภพเรือนนี้เขาเป็นแบบนี้นะคะการได้มาจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะก็จะพบยาดีเจอหมอเก่ง มีการโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยก็ได้ค่ะ บางคนก็สามารถกลับไปรื้อฟื้นนะคะความรู้ความสามารถเก่าๆหรือว่าอาชีพในอดีตค่ะ อาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไปนะคะช่วงนี้คุณอาจจะเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำใหม่ก็เป็นไปได้ เป็นการได้มาจากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วในอดีตนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ คู่ที่ศีลไม่เสมอกันนะคะก็มีเหตุให้คุณจะต้องจบเลิกลากันไป เกณฑ์ของการที่จะได้ลาภผลที่เกี่ยวกับความเป็นความตายก็มีค่ะ ยิ่งถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับการขายประกันนะคะช่วงนี้ลูกค้าคุณก็จะเยอะ หรือว่าได้เงินประกันครบกำหนดคืน หรือไม่ก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวหรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในสายงานออนไลน์ค่ะ อิทธิพลของดาวที่ไม่ส่งเสริมเราก็ต้องปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปค่ะ เราก็ต้องใช้วิธีการหลบหลีกเอานะคะแล้วก็พิจารณาทุกอย่างด้วยสติ มองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง1 ปีมีครั้งเดียวค่ะที่ดาวจะเป็นเกษตรอยู่ในภพของตัวเองแต่ก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าสภาพแวดล้อมจากดาวดวงอื่นๆก็ไม่ส่งผลสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรนะคะความเป็นเกษตรก็ต้องมีข้อดีอยู่บ้างไม่มากก็น้อย นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะที่ไม่ควรพิจารณาแค่ดาวดวงใดเพียงดวงเดียวเราจะต้องดูองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดเสริมกัน ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกันตลอดเวลา และตัวแปรที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่คุณควรจะทราบก็คือเรื่องของทักษาจรค่ะ มีเหตุผลเดียวนะคะที่บางคนจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีของความเป็นเกษตร นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวศุกร์หรือว่าดาวอังคารนะคะช่วงเวลานี้เป็นกาลกินี ที่พูดมาก็อาจจะให้ผลไปในทางตรงกันข้ามค่ะหรือไม่ก็ถูกลดทอนคุณความดีที่ควรจะได้ลงไป ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการตีความภาพรวมก่อนส่งท้ายปี มาถึงเรื่องของทักษะกันค่ะเนื้อหาตรงส่วนนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังทั่วไปเป็นข้อมูลประกอบการฟังเวลาที่พยากรณ์นะคะคุณจะได้ทราบว่าเวลาที่ตีความคนลัคนาราศีเดียวกันเรื่องราวมันจะมีความหนักเบาในแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะนอกเหนือจากพื้นดวงกำเนิดแล้วนะคะในที่นี้เรื่องของวิชาทักษะก็มีความสำคัญ ก่อนอื่นเรามารู้จักทักษะเบื้องต้นกันก่อน ทักษะมีสองส่วนทักษะกำเนิดกับทักษะจรกำเนิดก็หมายถึงสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ทักษะจรจรก็หมายถึงชั่วคราวจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะทักษะจรจะเปลี่ยนทุกวันเกิดนะคะฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของพวกเราแต่ละคนค่ะก็จะเหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบ ดาวที่เคยให้โทษก็อาจจะกลับมาให้คุณดาวที่เคยให้คุณก็อาจจะกลับมาให้โทษก็ได้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้คุณเห็นภาพค่ะ และที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะคือตารางทักษาที่สืบทอดกันมาค่ะตำแหน่งการวางตัวเลขจะใช้เลขไทยแทนวันเกิดของแต่ละวันนะคะโดยที่จะมีคำกำกับคุณภาพของดาวเรียงตามนี้ บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีหรือว่ากาลกินีค่ะ แล้วก็จะใช้เลข1นะคะแทนวันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ7วันเสาร์5วันพฤหัสและ6วันศุกร์ค่ะ ตัวเลข8ตัวนี้จะวางตำแหน่งตามนี้เลยนะคะอันนี้คือกฎตายตัว ตัวอย่างการวางตำแหน่งต่างๆนี้คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ บริวารเราจึงเอาวางไว้ที่เลข1นะคะแทนวันอาทิตย์ แล้วก็จะเอาอายุเดชสีเรียงตามเข็มนาฬิกาไปจนครบค่ะ สำหรับผู้ฟังทั่วไปนะคะคุณรู้แค่ว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีหรือว่ากาลีก็พอ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดาวที่เป็นสีของคุณก็คือดาวพุธส่วนดาวที่เป็นกาลีหรือว่ากาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ และอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะยกตัวอย่างก็คือคนที่เกิดวันพุธค่ะเพราะว่าจะมีชุดข้อมูลความเชื่ออยู่2แบบคนที่เกิดพุธกลางวันกับคนที่เกิดพุธกลางคืนในช่องของ S Sister นี้นะคะเราจะใช้แค่ดาวพุธเท่านั้นค่ะไม่ว่าคุณจะเกิดกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ตาม เวลาวางตำแหน่งหาทักษะนะคะเราจึงเอาคำว่าบริวารวางไว้ที่หน้าเลข4หรือว่าตัวแทนของดาวพุธนั่นเอง เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงกาลีเช่นกันค่ะ เราจะทราบนะคะว่าดาวราหูของคุณเป็นสีดาวอังคารเป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันพุธ และต่อไปนะคะก็คือเรื่องของเวลาทางโหราศาสตร์ค่ะ เราจะใช้6นาฬิกาหรือว่า6โมงเช้านะคะเป็นเวลาขึ้นวันใหม่ของแต่ละวันนั่นเอง ตามตัวอย่างนี้นะคะเขาเกิดวันพฤหัสก็จริงค่ะแต่ว่าเวลาของเขานะคะเกิดไม่ถึง6นาฬิกาก็ถือว่าดาววันเกิดคือดาวพุธนะคะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นค่ะที่นักพยากรณ์ใช้ในการดูคุณภาพของดาวแต่ละดวง คุณลองเอาข้อมูลของคุณนะคะดูว่าเกิดวันไหนจันทร์อังคารหรือว่าพุธเกิดก่อนหรือว่าหลัง6โมงเช้าแล้วก็เอามาเทียบข้อมูลกับตารางนี้ดูค่ะ หาเวลาเกิดหาวันเกิดได้แล้วนะคะก็เอามาดูว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีก็คือดาวที่ให้คุณกับดาวที่มีจุดเสียอยู่ในพื้นดวงค่ะ ถามว่ามีประโยชน์อย่างไรนักพยากรณ์เขาจะใช้ตารางทักษะนี้นะคะประกอบการตีความพื้นดวงค่ะแล้วก็เอาไปปรับใช้กับวิชาอื่นๆอีกหลายศาสตร์ได้ค่ะนอกเหนือจากวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วนะคะก็มีวิชาสัตเลขหรือแม้แต่กฎการตั้งชื่อค่ะพยัญชนะตัวไหนสระตัวไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับคนคนนั้นก็จะใช้วิชาทักษะเหมือนกัน มาถึงเรื่องของทักษะจรกันบ้างนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าทักษะจรจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้คือคนที่เกิดวันพุธ ด้านซ้ายคือการวางตำแหน่งหาทักษะกำเนิดที่คุณทราบแล้ว ราหูเป็นสีก็หมายถึงคุณความดีต่างๆค่ะความอุดมสมบูรณ์ในลักษณะรูปแบบของราหูนะคะก็คือการมีไหวพริบเฉลียวฉลาดแบบราหูการรู้เท่าทันคน แล้วก็มีดาวอังคารนะคะเป็นกาลีหรือว่ากาลกินีนั่นก็หมายถึงความติดขัดสิ่งชั่วร้ายหรือว่าการให้โทษลักษณะในรูปแบบของดาวอังคารค่ะก็คือจะมีความใจร้อนหุนหันพลันแล่น ลักษณะการตีความเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ และทักษาจรก็จะมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวอย่างทางด้านขวามือค่ะ คือคนที่เกิดวันพุธอายุ 20 ปี คุณจะเห็นนะคะว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่ง เอาบริวารย้ายลงมาที่ดาวเสาร์แทน ทำให้ตำแหน่งของอายุเดชสี ขยับตามไปด้วยค่ะ วิธีการหานะคะว่าคนที่อายุ 20 เกิดวันพุธทำไมเอาบริวารมาวางไว้ที่ดาวเสาร์เราจะยังไม่ได้สอนในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เราให้คุณเห็นภาพก่อนค่ะ ว่าเวลาที่อายุของเราเปลี่ยน คุณภาพของดาวแต่ละดวงก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย จากดาวพุธนะคะที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ พออายุ 20 ปีทักษาจรของดาวมาตกเป็นกาลกินี และถ้าคุณเคยมีคำถามในใจนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ดาวกาลกินีมันจะย้ายออกไปสักที คุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้ย้ายออกไปจากชีวิตของพวกเราเลย มันแค่ย้ายดาวเฉยๆเองค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าพอหมดปัญหาเรื่องหนึ่งมันก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นๆเข้ามาแทนที่เสมอ และนี่คือคำตอบค่ะ เพราะว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้คุณอาจจะทุกข์เรื่องของในบ้าน ต่อไปคุณอาจจะปวดหัวเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ ฉะนั้นที่ถูกต้องนะคะ เราควรจะไปโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ มองปัญหาความทุกข์ให้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตซะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการที่จะอยู่ร่วมกัน หรือว่าการเอาชนะอุปสรรคนั้นแทน เช่นว่าตอนนี้คุณกดดันในเรื่องของอาชีพการงาน เราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงาน เลือกหัวหน้าเจ้านายได้ค่ะ การหนีก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปหนีเสือปะจระเข้ก็เยอะแยะไปนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการหาวิธีปรับตัวอย่างฉลาดที่จะอยู่ตรงนั้นให้ได้ค่ะ คนที่เขาเคยตกงานเขาจะทราบดีนะคะว่า การมีงานทำที่น่าเบื่อ ดีกว่าน่าเบื่อที่ไม่มีงานทำหรือว่าถ้าตอนนี้ยังเก่งไม่พอนะคะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ จากที่ตอนนี้เป็นผู้ถูกเลือก วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นผู้เลือกได้บ้าง